ดีลงทุนออนไลน์ อี พี อยู่กับ LC Mining หาเงินออนไลน์วันละ สองจุดสอง ดอลลาร์ ยู เอส ดี น่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาไปดูกัน สำหรับ แอล จี LC Mining ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเครื่องขุดบิตคอยน์ Micro Machine นี่ลงทุน สิบ ดอลลาร์ประมาณ สามสิบห้า บาท สามสิบห้า บาทนี้สามารถกดได้นะทุกคนทำเงินได้วันละหนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์ยี่สิบวันก็ยี่สิบดอลลาร์นั่นหมายว่ายี่สิบวันนี่ก็จะได้กำไรกลับมาถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหยี่สิบวันนี้ลงทุนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวเอาเงินไปฝากธนาคารนี่ได้เท่าไหร่ปีละศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ยี่สิบวันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห อันที่สองนี่อันอัน Antminer เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสิบสี่ ที อันนี้ลงทุนสามสิบดอลลาร์เจ็ดร้อย อ่าเจ็ดร้อยได้วันละหนึ่งจุดสองดอลลาร์นะวันละสามสิบห้าเท่าไหร่สามสิบสี่สิบบาทวันสี่สิบบาทเดี๋ยวสามารถทำเงินได้หกสิบวันสองเดือนเออเอาแล้วกัน Cloud Computing อี สิบ ลงทุนห้าสิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่ห้าร้อยนะคูณสามสิบห้าใช่ไหมห้าสามสิบห้าสามสิบสามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบพันห้าร้อยบาทโอ้โหเยอะจังเลยได้เงินกลับมาวันละสองจุดสองดอลลาร์นะอันนี้ก็เป็นแบบเช่านะแบบเช่านะเออมีแบบซื้อด้วยทุกคนซื้อสามร้อยหกสิบห้าวันลงทุนให้ห้าร้อยดอลลาร์ทุกคนโอ้โหเท่าไหร่ห้าพันห้าพันคูณสามสิบเก่งไม่เก่งเยกเรานี่คูณเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยถูกเลยทุกคนก็ประมาณเท่าไหร่หมื่นห้าไหมหมื่นห้านะพันห้าไม่ใช่หมื่นห้าหมื่นเจ็ดมาเนี่ยมาเนี่ยมันเจ็ดเนี่ยเอาเงินให้เขาหมื่นเจ็ดเงินกลับมาวันละสองร้อยเจ็ดดอลลาร์เจ็ดดอลลาร์สองร้อยกว่าบาทนะทุกคนคิดเอาแล้วกันเอาเงินไปฝากครับปีนึงจะได้ไหมล่ะปีนึงบินก่อนหรือเปล่า บี ที ซี Small Cow Mining Mini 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 ลงทุนหนึ่งพันดอลลาร์สามหมื่นสามพันสามพันสามสามหมื่นป่ะสามหมื่นห้าทุกคนคิดเอาคิดเลขไม่เก่งอ่ะโทษทีนะหนึ่งกลับมาวันละสิบดอลลาร์ทุกคนสามร้อยหกสิบห้าวันก็ไม่รู้ต้องเอาเงินไปฝากเขาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอปีนึงส่วนใหญ่ก็เนี่ยสิบวันบินนะทุกคน สำหรับรอบนี้นะ LC Mining ลงทุนนะโอนเงินลงทุนชื่ออังคณาสุขศรีทองนะทุกคนรหัสพร้อมเพย์ศูนย์หกหนึ่งแปดหกเจ็ดหกแปดห้าแปดนะทุกคนคนนี้เคยโกงกางเกงยีนนะไอ้แบ็คลิสเชลเลอร์ไป search ชื่อดูนะอังคณาสุขศรีทอง โกงกางเกงยีนทุกคนซื้อกางเกงยีนยังไม่โอนเงินเขาเลยนะร้อยสามสิบห้าบาทนี่โอนเงินไปแล้วไม่ส่งกางเกงยีนให้เขานะตอนนั้นโอนเงินนะไทยพาณิชย์นะเลขที่บัญชีหนึ่งเก้าสองสองสี่สี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดนะเออชีวิตมันช่างน่าเศร้าอะไรเช่นนี้มันกับมิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราหมดเลย และที่สำคัญทุกคนอังคณาสุขศรีทอง เลขที่บัญชีเดียวกับ Solar Energy สอง หรือ Bit อี ที Coin ทุกคน แสดงว่ามันอยู่วงการเดียวกันหมดเลย เจ้าของคนเดียวเปิดแอปนี้วันละหนึ่งแพลตฟอร์มวันละหนึ่งแพลตฟอร์ม เปิดกันทุกวัน บางวันเปิดสองแพลตฟอร์มสามแพลตฟอร์ม เอาคนไปลงทุนกันเยอะแยะสำหรับไอ้ E Bit อี ที Coin คลิปล่าสุดนะคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคน เอาไปเปิดดูดูดูคลิปหน้าก็นี้นะที่ลงไปแล้วนะทุกคน เออ ก็อังคณาถูกสีทองแหละมีคนนึงนะทุกคน มันวนวนวนหลูไปเลยตั้งแต่ Google Leap มีแม่ฟาร์ม มีอะไรอ่ะเยอะแยะหมดเลย เปิดไม่ทุกวัน เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิดอยู่นั่นแหละทุกคน เปิดแล้วแบบพอได้เงินแล้วก็ปิดหนีไป เออนี่ปิดกี่วัน คิดเอา คิด คิดดิคิด คิด คิด อ่ะถึงจะตีลงทุนออนไลน์ เอามาให้ดูข่าวนะทุกคน ตำรวจไซเบอร์ปปงบุกยึดทรัพย์นะ รถหรูบ้านที่ดินนะ อายัดบัญชีกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะ ซี อี โอ หลอกลงทุนคริปโต ผู้เสียหายสามร้อยราย ผู้สูญเงินกว่าสามร้อยนะสูญสามร้อยกว่าล้านบาทนะสามร้อยกว่าล้าน ครบในเงินเนี่ยนะ ยังไม่ออกเดินทางนอกประเทศนะกำลังอยู่อยู่หนีอยู่ในประเทศเนี่ย เออนี่ก็เป็นการเปิดโปงนะ การลงทุนโดยนายจิติกรอาศัยที่แบบมีความรู้เรื่องบิตคอยน์ขุดเหมืองขุดเงินคริปโตเคอเรนซีนะต่างๆนี่ แล้วก็ระดมคนที่รู้จักคุ้นเคยเนี่ย แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มลงทุนให้มาร่วมลงทุนด้วย แล้วบอกว่ามีโปรแกรมเอาไว้ มีมากกว่าสิบโปรแกรม แล้วแต่ละโปรแกรมนี้จะได้เงินตอบแทนที่แตกต่างกัน เหมือนโดยแชร์ลูกโซ่เป๊ะๆเลย คือเอาอะไร เอาเงินคนเก่ามาจ่ายให้กับคนใหม่ ไม่ใช่ เอาเงินคนใหม่มาจ่ายให้กับคนเก่า มันมันก็จะวนอย่างเงี้ย จนวันหนึ่งที่เงินเนี่ยมันไม่สามารถชักหน้าถึงหลัง หรือว่าเขาสามารถที่จะระดมทุนไปได้ในจำนวนที่เขาต้องการแล้วเขาก็จะหนีไปนี่หนีไปนะทุกคน สำหรับเตือนสติลงทุนออนไลน์เราไม่อยากให้เยาวชนตาชีตาฉาคนแก่จังจังวันต้องมาตกเป็นเหยื่อโดนหลอกลวงนี่ทุกคน เราเลยทำคลิปให้มาให้ฟังกัน เออสำหรับเยาวชนเข้ามาฟังตาชีตาฉาคนแก่เข้ามาฟัง แล้วก็หูตาสว่างนะจะได้ไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หนีๆไปซะทุกคน เตือนได้คนนึงก็บุญแล้วนะทุกคนเราทำคลิปนะลงเลยก็ใช้เวลานะทุกคนกว่าจะคลิปตรงนี้ก็ต้องแอบไปสืบข้อมูลนะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่กล้ากดลิงก์เข้าไปดูไงกลัวไงก็ไปแคปแคปมาจากในกลุ่ม Open Chat นะใครส่งอะไรมาให้ดูก็แคปแคปเก็บเอาไว้นะทุกคนแล้วก็มาทำคลิปให้ดูกันนะเพื่อจะเตือนนะไม่อยากให้คนที่ไม่รู้อ่ะทุกคนมันมีคนที่เล่นเนี่ยคนที่รู้อ่ะรู้อยู่แล้วเล่นเนี่ยมันก็มีนะแต่คนที่เขาไม่รู้ก็โดนหลอกมานี่เขาก็เชื่อนะทุกคนน่าสงสารนะบางคนกู้หนี้ยืมสินเนี่ยไปเอาเงินมาลงทุนนี่สุดท้ายบินหนีไปไม่มีเงินไปใช้หนี้อีกทุกคนโอ้หรือบางคนนี่เงินเก็บมาทั้งชีวิตนะทุกคนแบบโอ้ยใช้บั้นปลายชีวิตยังสุขสบายนะทุกคนเอาเงินมาลงทุนแล้วก็ถูกเชิดโกงบินหนีไปนะทุกคนนอกจากนี้ยังมีบริษัทที่แบบไม่เปิดแพลตฟอร์มนะแบบต้องไปประชุมแล้วได้เงินนะแบบผุดเหมืองต่างประเทศอะไรเงี้ย ที่แบบแอบแอบไปกับคนต่างจังหวัดนะไม่ไม่ให้ไซเบอร์รู้ตำรวจไม่รู้ทุกคนไม่ลงเข้าโซเชียลนะก็แบบแอบอยู่ตามต่างจังหวัดนี่แล้วค่อยๆหาหาลูกมือหาลูกโซ่ไปเรื่อยๆนะหาคนมาต่อไปเรื่อยๆนะแบบชวนปากต่อปากเยอะนะทุกคนระวังไว้ดีนะแต่คิดให้ดีนะว่าเงินเนี่ยที่เขาเอามาจ่ายปันผลเราเนี่ยเอามาจ่ายผลประโยชน์ให้เราเนี่ยเขาเอาเงินมาจากไหนทุกคนถ้าเกิดเขาเปิดเป็นบริษัทต้องมีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้คอยดูแลนะทุกคนมีกลตให้ลงทุนก็ต้องผ่านกลตเขามีกลตไหมมีคนรับรองไหมทุกคนคิดเอาคิดคิดดิคิด โอเคเตือนสติลงทุนออนไลน์เราก็จะปลดแต่เพียงเท่านี้แหละใครที่มาคอมเมนต์ด่าแล้วก็คอมเมนต์ไปช่างหัวแม่งมันเออเราก็ทำได้แค่นี้แหละเราอยากเตือนคนนะทุกคนมีคนนึงนะฟังเสร็จเรียบร้อยนะแล้วมีสติขึ้นมาไม่ลงทุนไม่หลงเป็นเหยื่อนะทุกคนเวลามันบินหนีไปเนี่ยเขาก็เก็บเงินเขาได้นะเงินเขาก็อยู่ในกระเป๋าซื้อข้าวกินได้แค่นี้เราก็โอเคแล้วคลิปเรามีคนช่วยคนได้สักคนสองคนก็โอเคนะเรื่องสีของไอ อี พี นี้ไปก่อนสวัสดี